สวัสดีครับ ผมบัต BB Battery พวกเราคือ BB Battery Delivery ผู้ให้บริการเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์นอกสถานที่ สวัสดีครับ พบกับผมบัต BB Battery นะครับสำหรับคลิปนี้ ผมจะมาทำคลิปการวิเคราะห์ อาการของรถสตาร์ทไม่ติด โดยในคลิปนี้ผมจำลองเสียงของการสตาร์ทที่มีเสียงดังแค่แต๊กเดียวมาให้ชมกัน โดยผมกำลังรวบรวมเสียงของรถยนต์ที่สตาร์ทไม่ติด ทั้งหมดไว้เนี่ยประมาณ 4-5 เสียง ซึ่งผมทำไปแล้ว 2 เสียงรวมคลิปนี้ด้วยก็เป็น 3 เสียงนะครับ โดยใน 2 คลิปแรกก็ไปหาชมได้นะครับ เป็นเสียงสตาร์ทที่มีลักษณะดังแต๊กรัวๆนะครับ แล้วก็คลิปที่ 2 ก็เป็นเสียงสตาร์ทแบบลักษณะลากยาวจึ๊ดๆๆๆๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ก็เป็นเสียงสตาร์ทที่มีลักษณะดังแต๊กเดียว ตามในคลิปที่ผมได้จัดเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ผมยังมีแนวทางในการวิเคราะห์มาให้ด้วย วัตถุประสงค์ของการทำคลิปเสียงทั้งหมดที่ผมพยายามรวบรวมไว้เนี่ยนะครับ จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในอาชีพแบตเตอรี่ของผมนะครับ ก็เพื่อเอาไว้ให้เป็นแนวทางสำหรับผู้ใช้รถยนต์ที่กำลังเกิดเหตุขึ้นกับตัวเอง แล้วก็ไม่รู้ว่ารถเราเป็นอะไรนะครับ หากได้เปิดชมคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็พอจะเป็นแนวทางให้ผู้ใช้รถยนต์เหล่านั้น ได้นำมาวิเคราะห์แล้วก็บีบปัญหาให้มันแคบลง เพื่อที่จะวิเคราะห์ได้ว่ารถยนต์เขาน่าจะเกิดจากอะไรนะครับ โดยผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นการวิเคราะห์แบบคร่าวๆ ซึ่งผมจินตนาการเอาว่า ถ้าผู้ใช้รถยนต์ทั่วไปนะครับ เกิดปัญหาขึ้นจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้มีเครื่องมือเครื่องไม้แบบช่างอย่างเราๆนะครับ แล้วเขาจะวิเคราะห์ได้อย่างไรว่ารถเขาเป็นอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียที่ผมจะเอามานำเสนอให้กับผู้ใช้รถยนต์กลุ่มนั้นนะครับสำหรับในคลิป นี้นะครับ ถ้าเราสตาร์ทรถยนต์แล้วดังแต๊กเดียวนะครับ มันก็มีความเป็นไปได้อยู่ 2 อาการนะครับ 1 ก็คืออาการแบตเตอรี่เสื่อม นะครับ 2 ก็คืออาการ ไดสตาร์ทรถยนต์เสีย คราวนี้ เราจะแยกแยะได้อย่างไรว่ามันเป็นที่แบตเตอรี่ หรือเป็นที่ไดสตาร์ท นะครับ ผมก็ได้ทำคลิป ตัวอย่างไว้ ให้ ผู้ชมทุกท่านลองทำตาม ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดไฟ ต่างๆในรถยนต์ เช่นเปิดกุญแจรถ ในตำแหน่ง on ให้ไฟหน้าจอเนี่ยมันโชว์ขึ้น แล้วก็เปิดไฟหน้า เปิดไฟฉุกเฉิน เปิดพัดลมแอร์ เปิดไฟ หลังคาเหยียบเบรกอะไรต่างๆเนี่ยที่ทำแบบนี้นะครับ ก็เพื่อ ต้องการที่จะให้แบตเตอรี่เนี่ย จ่ายพลังงานออกมาเยอะๆ แล้ว ให้เรา มาสังเกตตอนที่เรากดกระจกไฟฟ้าขึ้นลง มันจะออกอาการให้เราเห็นนะครับว่าถ้าแบตเตอรี่มัน อ่อนหรือมันเสื่อมเนี่ยนะครับ กระจกการขึ้นลงของกระจกไฟฟ้าเนี่ย มันจะ อืดๆหนืดๆหน่วงๆแต่ถ้ามันขึ้นลงฉิวเลยเนี่ย อันนี้เรา ตัดประเด็นเรื่องแบตเตอรี่ไปได้เลย นะครับเพราะเราเปิดไฟสักขนาดนี้แล้ว แล้วหนำซ้ำยังมากดกระจกไฟฟ้าขึ้นลงอีก แล้วมันยังแรงได้ขนาดนี้เนี่ย เป็นไปได้ ว่าแบตเตอรี่เราเนี่ยมันยังมีไฟ เพราะฉะนั้นถ้าดังแต๊กเดียวเนี่ย แล้วกระจกไฟฟ้าขึ้นลงแรง เราก็ตัดประเด็นเรื่องแบตเตอรี่ ออกไปได้เลย นะครับ ก็มาโฟกัสที่น่าจะเป็นที่ตัว ไดสตาร์ท นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับว่าเป็นการวิเคราะห์แบบคร่าวๆ โดยทำมาให้กับผู้ใช้รถยนต์ทั่วไปที่เจอปัญหาแบบนี้เฉพาะหน้า แล้วไม่รู้จะ วิเคราะห์ เอาเองว่ารถเราเป็นที่อะไร นะครับ โดยที่ไม่มีความรู้ด้วยเพราะไม่ได้ช่างนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางได้เบื้องต้น แต่ถ้าเอาแม่นเอาชัวร์อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คงจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาวิเคราะห์นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคลิป ในการ ทดสอบ กระจกไฟฟ้า กันดูนะครับ เอาละครับขั้นตอนแรกนะครับให้เปิด กุญแจนะครับสวิตช์กุญแจในตำแหน่ง on โอเค เปิดไฟหน้านะครับ เปิด ไฟฉุกเฉินนะครับ เปิดพัดลมแอร์เบอร์แรงสุดเลยครับผม เปิดไฟเก๋งครับ เปิดไฟหลังไฟเก๋งเปิดไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็เหยียบเบรกครับ เหยียบเบรกไว้นะครับ หลังจากนั้น ก็ให้เรานะครับ ทำการ กดกระจกไฟฟ้า ผมอยากให้เริ่มต้นที่ด้านคนขับก่อนก็ได้นะครับ พอกดเสร็จแล้วเนี่ยให้เราสังเกตว่าการลงของกระจกไฟฟ้าเป็นไงนะกดให้ลงสุดขึ้นสุดเลยนะครับ อันนี้ลงสุดแรงนะครับขึ้นสุด แรง โอเคขอลงอีกทีหนึ่ง ขึ้นอีกหนึ่งที โอเคถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับกระจกขึ้นลงอืดๆหนืดๆอย่างเงี้ยนะครับก็ให้สันนิษฐานได้ว่า แบตเตอรี่ของเรานะครับน่าจะอ่อนหรือว่าเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับแต่ถ้ากดกระจกขึ้นลงตามคือทำตามคำแนะนำแล้วนะครับ กดกระจกขึ้นลงกระจกดูมีแรงดี ขึ้นลงได้แรงดีนะครับอันนั้นก็ตัดประเด็นเรื่องแบตเตอรี่ ไฟอ่อนหรือว่าไฟหมดไปได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นวิธีการเช็คความจุของแบตเตอรี่แบบคร่าวๆนะครับเพื่อที่จะสามารถนำไปวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะอาการได้นะครับผม ก็จากในคลิปการกดกระจกขึ้นลงนะครับผมก็ได้ จำลอง ลักษณะของแบตเตอรี่ที่ ไฟเต็ม กับแบตเตอรี่ที่ไฟอ่อนไว้ให้ดูนะครับถ้าแบตเตอรี่ไฟเต็ม การกดกระจกขึ้นลงเนี่ยมันก็จะแรงนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ไฟอ่อน การกดกระจกขึ้นลงมันก็จะอืดๆหนืดๆแต่ การที่แบตเตอรี่ไฟอ่อนนะครับผมก็ยังไม่ได้ confirm ว่า ควรจะเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือยัง นะครับหรือว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมแล้วหรือยังแต่ที่แน่คือมันอ่อน การที่แบตเตอรี่อ่อนเนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์ ด้วยเครื่องมือเฉพาะอีกทีว่า มันอ่อนจากการที่มันเสื่อมสภาพ หรือมันอ่อนจากที่ มันเกิดจากการคายประจุมีไฟรั่วลงกราวรถยนต์เรามีปัญหาเรื่องไดชาร์จไม่พออะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็ต้องมาวิเคราะห์ให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับก็อย่างที่บอกไปว่า วิธีนี้เป็นวิธี การทดสอบแบบ คร่าวๆที่เรา พอจะแยกแยะอาการได้ว่า มันน่าจะเกิดจากอะไรกรณีถ้ากระจกขึ้นลงแรงเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วเราก็จะตัดประเด็นเรื่องแบตเตอรี่ไปได้เลยก็จะมาเล็งที่ อาการของตัวมอเตอร์สตาร์ทเพราะส่วนใหญ่มอเตอร์สตาร์ทเสีย ก็จะมีอาการดังแต๊กเดียวด้วยเช่นกัน นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้รถยนต์ทุกท่านนะครับเพื่อนๆท่านใด มี ความเห็นหรือว่ามีคำแนะนำก็สามารถทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับและติดตามชม คลิปเสียงต่อไปที่ผมจะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอ ของ BB Battery นะครับก็ เจอกันในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ
BB Battery แบตหมด กดสั่ง BB 087 908 4528 ร้านเปิดทุกวันนะครับ